สำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะมาฝึกแปลงค่า back อ่าไม่ใช่ค่า back side เราจะมาฝึกแปลงค่า bearing นะคะ ไปเป็น azimuth จากคลิปที่แล้วนะอาจารย์พาพวกเราแปลง azimuth ไปเป็น bearing นะคะ เออ ถูกแล้วใช่ไหม <laughs> วันนี้นะคะ อาจารย์จะพาพวกเรามาแปลง bearing เป็น azimuth นะคะ สูตรที่เราจะใช้ในแต่ละ quadrant นะคะ สูตรที่เราจะใช้ในแต่ละ quadrant พูดซ้ำทำไม quadrant ที่หนึ่งนะคะ ก็คือมุมที่ออกจากทิศเหนือมาทิศตะวันออกนะคะ คือ quadrant ที่หนึ่ง azimuth ก็จะเท่ากับซีต้าหนึ่งนะคะ หรือมุมที่อยู่ข้างในออยู่ระหว่างตัวอักษร N และ E นั่นเองนะคะ quadrant ที่สอง ออกจากทิศใต้ไปทางทิศตะวันออกนะคะ azimuth ก็จะเท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ ลบด้วยซีต้าสอง ซีต้าสองก็คือค่ามุมที่อยู่ระหว่างตัว S และตัว E นะคะ quadrant ที่สามก็คือ azimuth เท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา บวกด้วยซีต้าสามนะคะซีต้าสามก็คือค่ามุมที่อยู่ระหว่างตัวอักษร S และ W นะคะของ bearing นะคะ quadrant สุดท้ายนะคะ quadrant ที่สี่ คือมุมที่ออกจากทิศเหนือไปทางทิศตะวันตกนะคะ azimuth ก็จะมีค่าเท่ากับ สามร้อยหกสิบ องศาลบด้วยซีต้าสี่ซีต้าสี่ก็คือค่ามุมที่อยู่ระหว่างตัวอักษร N และ W ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูตัวอย่างในการคำนวณนะคะ โจทย์นะคะบอกว่าให้แปลงค่า bearing ไปเป็น azimuth นะคะ เมื่อ bearing เอ บี มีค่าเท่ากับ S หกสิบ องศา W bearing AC มีค่าเท่ากับ N สี่สิบ องศา W bearing เอ ดี มีค่าเท่ากับ N ยี่สิบ องศา E อยู่ดีๆก็ลืม และตัวสุดท้าย bearing มีค่าอ่า bearing เอ อี นะคะ มีค่าเท่ากับ S สามสิบ องศา E นะคะ เหมือนเดิมเลยเราจะต้องพยายามที่จะเขียนรูปออกมานะคะ ถ้าเรายังจำสูตรไม่ได้ว่าแต่ละตัวเนี่ยอยู่ quadrant ที่เท่าไหร่ เพื่อไม่ให้เกิดความผิดพลาด อาจารย์แนะนำให้เขียนรูปนะคะ รูปซ้ายบนนะคะ คือรูปสูตรเมื่อกี้ที่อาจารย์พูดถึงไปนะคะเผื่อบางคนลืมนะคะ อาจารย์ยกมาไว้ให้หน้านี้จะได้ดูนะคะ N E S W นะคะ มาดูเส้น B อ่ะเส้น bearing แม่เหล็กเส้น A A B นะคะ จุด A เป็นจุดหมุนเหมือนเดิมเลย เพราะอะไรจุด E ถึงเป็นจุดหมุน เพราะว่า bearing ทั้งสี่เส้นนะคะ มีตัวขึ้นต้นด้วยตัวอักษร A เหมือนกัน แสดงว่าจุด A คือจุดหมุนนั่นเองนะคะ เส้น เอ บี นะคะ ตัวอักษรแรกคือตัว S แสดงว่าถ้าไม่อยู่ quadrant เอ บี เนี่ย จะต้องอยู่ quadrant ที่สอง ไม่ก็ quadrant ที่สาม ไม่มีทางเป็น quadrant ที่หนึ่งและสี่แล้วนะคะ เพราะว่า quadrant ที่หนึ่งและ quadrant ที่สี่เนี่ย ตัวอักษรแรกจะต้องเป็นตัว N นะคะ แต่ว่าเส้น เอ บี เนี่ยมีตัวอักษรแรกก็คือเส้น อ่ะ <laughs> ก็คือตัว S นะคะ และตัวอักษรตัวสุดท้ายคือตัว W หมายความว่ามุมจะต้องอยู่ระหว่างตัว S และ W ตรงนี้นะคะ ทำมุมออกไปนะคะ หกสิบ องศา ไปทาง W หกสิบ องศา อ่ะ มันอาจจะไม่ balance กับ หกสิบ เท่าไหร่นะคะ ออกจาก S เส้น เอ บี ไป หกสิบ องศา ต่อมาเส้น เอ ซี นะคะ bearing เอ ซี ออกจากทิศเหนือไปทางทิศตะวันตกนะคะ ก็คือ N กับ W N ก็คือทิศเหนือ W คือทิศตะวันตก N ตัวที่หนึ่งคือตัวที่บอกว่าออกจากทิศไหน W ตัวสุดท้ายคือตัวที่บอกว่าออกไปทางทิศไหนนะคะ ออกจากทิศเหนือไปทางทิศตะวันตกนะคะ สี่สิบ องศา ตึ๊บ ตึ๊บ สี่สิบ นะคะ เส้น เอ ซี นะคะ ต่อมาเส้น เอ ดี N ยี่สิบ E นะคะ N ยี่สิบ องศา E ก็คือออกจากทิศเหนือไปทางทิศตะวันออก ยี่สิบ องศา ขออภัยในความไม่ balance ของมุมนะคะ พวกเราก็ดูค่าตัวเลขเอานะ และตัวสุดท้ายนะคะ เส้น bearing เอ อี นะคะ อ่า S สามสิบ องศา E แสดงว่าออกจากทิศใต้ไปทางทิศตะวันออกนะคะ ออกจากทิศใต้ไปทางทิศตะวันออก สามสิบ องศา อ่า เรามาเข้าสูตรกันได้แล้วนะคะ ตัวที่หนึ่งนะคะ อ่า ต้องเป็นอะซิมุต ตัวที่หนึ่ง อะซิมุตนะคะ อะซิมุตของเส้น เอ บี อ่า มีค่าเท่ากับ เอ บี อยู่ quadrant ที่สามก็คือ quadrant นี้นะคะ quadrant ที่สาม อยู่ตรงนี้ นี่คือ quadrant ที่สามเส้น เอ บี อยู่ตรงนี้นะคะ สูตรของ quadrant ที่สามนะคะ ก็คือ azimuth เท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบ บวกด้วยซีตาสามนะคะ เราก็ เข้าสูตรได้เลยหนึ่งร้อยแปดสิบ บวก ซีตาสามนะคะ ก็จะได้ เท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ บวก หกสิบนะคะ ได้เท่ากับ สองร้อยสี่สิบ องศา วิธีการเช็คนะคะ ถ้า ที่ W เนี่ยมีค่ามุมเท่ากับ สองร้อยเจ็ดสิบ หมายความว่าเวลาเราคำนวณหาค่า azimuth มาแล้วเนี่ย มันต้องไม่เกิน สองร้อยเจ็ดสิบ แน่นอน ถ้ายังอยู่ใน quadrant ที่สามนะคะ ให้เราตรวจสอบด้วยนะคะ ต่อไป azimuth ของเส้น A C นะคะ A C อยู่ใน quadrant ที่สี่ สูตรในการหาก็คือ สามร้อยหกสิบ องศาลบด้วย ซีตาสี่นะคะ ก็คือ สี่สิบ องศา ใช่ไหม ใช่ พอฝนตกแล้วก็จะเป็น สมองกลับ สามร้อยหกสิบ ลบ สี่สิบ นะคะ เหลือ สามร้อยยี่สิบ องศา เหมือนเดิม ถ้าเราคำนวณแล้วนะคะ อยู่ quadrant ที่สี่ มุมจะต้องอยู่ที่ สองร้อยเจ็ดสิบ ถึง สามร้อยหกสิบ องศา เมื่อเราคำนวณ azimuth แล้วออกมาได้ ไม่ต่ำกว่า สองร้อยเจ็ดสิบ แสดงว่าถูกต้องแล้ว เพราะว่า azimuth A C อยู่ที่ quadrant ที่สี่ นะคะ ต่อไป azimuth A D นะคะ A D อยู่ใน quadrant ที่ เดี๋ยวนะ อยู่ใน quadrant ที่สอง อาจารย์เขียน E อีกแล้ว มันต้องเป็น A D นะคะ A D อ่า นี่จะมา E ตลอดเลย quadrant ที่สองนะคะ azimuth มีค่าเท่ากับ ซีตา หนึ่ง นะคะ ซึ่งก็คือ ยี่สิบ องศา เรียบร้อยนะคะ ต่อไปตัวสุดท้าย azimuth ของ เส้น A E อ่ะ <laughs> ถึง A E สักที อยู่ใน quadrant ที่สองนะคะ ก็คือตรงนี้ เส้นสีเขียวอ่อนนี้นะคะ คือ azimuth เส้น A E นะคะ อยู่ใน quadrant ที่สอง สมการในการหานะคะ ก็คือ หนึ่งร้อยแปดสิบ ไม่ใช่สมการ สูตร หนึ่งร้อยแปดสิบ ลบด้วยซีตาสองนะคะ ก็จะได้เท่ากับ ร้อยแปดสิบ ลบด้วย สามสิบ อ่า จะได้เท่ากับ หนึ่งร้อยห้าสิบ องศา อันนี้คือ อะซิมุตของเส้น เอ อี นะคะ อ่า นี่ก็คือวิธีการแปลงค่าจากแบริ่งแม่เหล็กเป็นค่าอะซิมุตนั่นเองค่ะ